หก ดาราชายถูกลือหนักชอบแอบย่องไปลงอ่างอบนวด จะมีใครกันบ้างที่เป็นหนึ่งในข่าวลือนี้ เราไปฟังกันเลยครับ เริ่มกันที่พระเอกหนุ่มซุปตาณเดชน์ คูกิมิยะ เป็นผู้ชายที่ไม่คิดเลยว่าข่าวลือแบบนี้จะออกมาได้ เพราะไลฟ์สไตล์และภาพลักษณ์ที่เป็นหนุ่มสายบุญนิสัยดีกตัญญูรักครอบครัวมาก แต่เจ้าตัวก็ออกมาตอบแล้วว่าไม่ซีเรียสกับข่าวนี้ เพราะมันไม่เป็นความจริงแล้วแต่คนจะคิด หนุ่มแมรี่ได้กล่าวเอาไว้อย่างชัดเจน แฟนคลับหายห่วงกันได้เลยครับ ต่อมาที่พระเอกหนุ่มอารมณ์ดีโป๊ปธนวรรธน์ สำหรับพี่หมื่นของสาวๆ ก็ไม่วายโดนเล่นข่าวแบบนี้มาตลอด ทั้งข่าวย่องลงอ่าง ทั้งข่าวซื้อกินที่คอนโด ถึงขั้นตามหาคนที่พูดเรื่องแบบนี้มาซะด้วย แต่จริงหรือมั่วนั้นหนุ่มโป๊ปก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือทุกครั้ง เรียกได้ว่าโดนจนชินแล้วล่ะครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่พระเอกหนุ่มหล่อหน้าตี๋เคนภูภูมิ เป็นอีกหนึ่งดาราชายที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าจะโดนข่าวลือหึงออกมาในเรื่องแบบนี้เหมือนกัน ว่าชอบชวนเพื่อนๆไปลงอ่างจนถูกเมาส์กันใหญ่ แต่เจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธแบบทันควันว่าไม่ใช่แน่นอน ไม่เคยไปเลย เคยแต่ไปเตะบอลแถวนั้น นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนนั้นเข้าใจผิดนั่นเอง ถัดมาที่นักแสดงและพิธีกรหนุ่มคนเก่งกันกันตะถาวร เจ้าตัวเคยถูกผู้ไม่หวังดีปล่อยข่าวว่าแอบย่องไปลงอ่างอาทิตย์ละสามครั้ง ในช่วงที่กำลังโด่งดังจากการเป็นพิธีกร แต่หนุ่มกันก็สยบข่าวลือนี้ด้วยคำพูดที่ชัดถ้อยชัดคำว่าแล้วแต่คนจะคิด เอาที่สบายใจ ไม่ชอบไปสถานที่นี้อยู่แล้ว หนุ่มกันได้กล่าวเอาไว้นั่นเอง ต่อด้วยพระเอกหนุ่มมาดเข้มอ๋อมอรรคพันธ์ ก็เคยโดนข่าวลือทำนองเรื่องแบบนี้เหมือนกัน จนตกเป็นข่าวหนึ่งในดาราชายที่ชอบรวมแก๊งไปเที่ยวอาบอบนวด แม้จะมีข่าวลือว่าเจ้าตัวนั้นชอบไปเที่ยวแบบนี้บ่อยๆ แต่หนุ่มอ๋อมก็ไม่หวั่นโต้กลับไม่เคยไป และไม่คิดมากกับข่าวแบบนี้นั่นเอง ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มมาดทะเลนเกรทวรินทร์กันบ้าง เคยถูกเมาส์ว่าพระเอกกอชอบลงอ่าง แต่เมื่อนักข่าวไปสัมภาษณ์ถึงความจริง หนุ่มเกรทก็โต้กลับว่าไม่ได้ไป ส่วนเรื่องอ่างนั้นชอบลงอยู่แล้ว แต่ขอเป็นอ่างที่บ้านแทน เรียกได้ว่าเป็นการปฏิเสธที่ทำเอาหลายคนนั้นฮาไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ